สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้น้อยโคกกลางกันสิพาพี่ๆน้องๆพาท่านผู้ชมนะครับมาชม บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องแต่ว่าแดดก็เริ่มออกแล้วล่ะครับมื้อนี้ ก็ซาจักหน่อยครับ ตอนเช้าผมก็จะหยอดเป็นปูนขาวครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้เอาปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกห้องก้นหลุมไว้แล้วครับพี่น้อง วันนี้ก็เอาปูนขาวมาหยอดควันนะครับพี่น้องก็จะเบิดนะครับบริเวณให้นี่นะครับผมจะปลูกเบิดแล้วครับ แต่ตรงนี้ด้านหน้านะครับผมจะปลูกเป็นแตงกวาครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับ แตงกวาไร้ข้างนะครับนี่ก็จะเป็น ถั่วนะครับถั่วไร้ข้างครับพี่น้องครับนี่ จะซื้อมาปลูกนะครับ ก็จะปลูกอยู่ บริเวณนี้แหละครับพี่น้อง ใกล้ๆอาศัยว่าใกล้น้ำจักหน่อยนะครับเป็นถั่วกับแตงนะครับพี่น้องก็มีหลายอย่างนะครับผมเตรียมไว้สิมาปลูกในนี่นะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นปูนขาวครับพี่น้องถุงปูนขาว บ่พอครับหยอดแล้วบ่เบิดครับจะได้มาหยอดเพิ่มอีกครับพี่น้องปูนขาวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะปลูกถั่วกับแตงก่อนครับนี่ แตงกวาไรข้างกับถั่วครับ ก็มีหลายอย่างครับนี่ที่เหลืออยู่นี่จะจะมีแตงโมพร้อมครับพี่น้อง นี่ครับแตงโมครับ ถุงนี้จะเป็นแตงโมนะครับ ก็ลองเบิ่งสองพันครับพี่น้องซื้อมาสองพันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งครับ แตงโมนะครับ ก็จะปลูกต่อจากไอ้แตงกวาจากถั่วพุ่มนะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกต่อ ถั่วพุ่มแตงกวาแล้วก็จะปลูกแตงโมลงไปประมาณนี้ครับช่วงนี้ก็จะเฮ็ดหลุมห่างจักหน่อยช่วงนี้ก็เฮ็ดทีครับพี่น้อง แตงโมเลยแล้วผมก็จะปลูกเป็นฟักทองครับพี่น้อง ฟักทองนะครับ นี่ครับ เมล็ดฟักทองนะครับพี่น้องที่เหลือนะครับผมก็ปลูกฟักทองไปเบิดเลยนะครับพี่น้อง ที่เหลือจากที่ว่าเอาแกกพี่ๆน้องๆแล้วนะครับผมก็เหลือเหลือแน่นะครับพี่น้องพอได้ปลูกผมก็จะปลูกครับพี่น้องปลูกให้เบิดเลยนะครับ เพื่อหาเทือได้พันธุ์เพิ่นครับพี่น้องเพื่อได้พันธุ์เพิ่น อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดข้าวโพดนะครับเม็ดข้าวโพดหวานครับพี่น้องที่เหลืออยู่ เหลือจากฟักทองผมก็จะพื้นที่ว่างก็จะปลูกข้าวโพดต่อครับพี่น้องครับ ปลูกไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังครับ พอถึงหน้าฝนฝนลงผมก็จะไถเลยครับพี่น้องไถให้เพิ่นเป็นปุ๋ยปุ๋ยพืชสดไปเลยนะครับ หรือว่าถ้าฝนบ่มาง่ายก็มีโอกาสจะได้กินอยู่ครับพี่น้องแต่ฝนบ่มาง่ายนะครับ อาจจะได้กิน ระบบน้ำก็บ่ค่อยดีครับ ผมบ่ได้วางระบบน้ำดีปานใดนะครับ ผมว่าจะใส่ สายยางนะครับยางหดเอาซะก่อนนะครับพี่น้องเพราะว่าบ่มีท่อนะครับยังทันได้ซื้อท่อซื้อหยังก็ลงทุนหลายอย่างครับพี่น้องค่อยๆเฮ็ดครับ ใส่ทุนหลายครับช่วงนี้มาอยู่บ้านก็บ่มีรายรับครับมีแต่รายจ่าย ก็สิประมาณนี้ครับก็จะปลูกไปเรื่อยๆก่อนครับพี่น้องครับค่อยๆปลูกไป แดดมาก็เฮ็ดบ่ได้ครับตอนเช้าอาจจะปลูกบ่แล้วอาจจะปลูกอยู่สองมื้อสามมื้อแล้วครับพี่น้องส่วนสิแล้วครับ ก็จะปลูกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องจนกว่าจะจะบ่มีพื้นที่จะให้ปลูกนะครับก็ค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆนะครับก่อนฝนจะลงนะพี่น้องก็ปลูกไว้บ่ได้กินกับไถ ไถกบช่วงเฮ็ดนาให้เป็นปุ๋ยพืชสดไปเลยนะครับพี่น้องครับผมก็จะปลูกเป็นถั่วก่อนครับพี่น้องครับนี่ถั่วพุ่มนะครับไว้แถวนาครับ ปลูกเป็นถั่วพุ่มไว้แถวนา หลังจากนั้นมาก็จะปลูกเป็นแตงกวาครับพี่น้องแตงกวาแล้วแล้วก็จะปลูกแตงโมต่อครับแตงโมแล้วก็จะปลูกเป็นฟักทองครับ ปลูกเป็นฟักทอง แต่ตรงนั้นที่ว่าว่างๆด้านหลังผมนะครับหน่อยนึงจะเป็นช่วงว่างอยู่ผมก็จะ ผมว่าจะปลูกเป็นในข้าวโพดครับพี่น้องแต่ว่าค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละครับแต่บ่ฮู้ว่าจะจะได้ย้ำไหนจะปลูกได้ปลูกตอนไหนนะครับพี่น้องข้างหน้าก็ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับพื้นที่ ผมก็จะปลูกเป็นว่าจะว่านเป็นกวางตุ้งครับข้างหน้านะครับอาศัยที่ว่าใกล้น้ำเนี่ยครับพี่น้องก็จะเอาสายยาง จากซัมเมอร์นะครับหดนะครับแถวนี้นะครับถ้าเป็นฟักทองก็อาจจะได้หิวหดครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลนะครับ ครับเดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมกันครับพี่พี่น้องครับเริ่มปลูกเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องผมก็จะปลูกแบบนี้ครับสำหรับหลุมที่ว่าพรวนดินไว้แล้วนะครับ กาใส่เป็นปูนขาวกับไอ้ ปุ๋ยคอกครับพี่น้องห้องก้นหลุมไว้นะครับ ผมก็จะเฮ็ดแบบนี้ครับเพราะว่า จะใส่น้ำใส่ยางหดครับพี่น้องก็จะเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่าขังน้ำจักหน่อยครับ นะครับ เดี๋ยวปลูกแล้วก็จะหาฟางครับพี่น้องหาฟางมาปกหนาจังหน่อยครับเพื่อบ่ให้เพิ่น แห้งง่ายนะครับนะ นี่ครับพี่น้องครับไอ้ ถั่วพุ่มนะครับเป็นถั่วพุ่มเป็นถั่วไร่ข้างครับพี่น้องก็จะใส่หาเม็ดครับ เพื่อที่ว่าเพิ่นบ่เกิดเบิดครับ กะบ่เอาลงเลิกบันไดครับพี่น้อง ก็สิเอาลงประมาณจัก เซนกว่าๆนะครับ เพื่อที่ว่าเพิ่นจะได้ขึ้นไวๆครับนี่ครับ ตัวนี้ในบ่ค่อยงามบันไดครับพี่น้องก็จะใส่หกนะครับตัวนี้ เม็ดบ่ค่อยงามบันไดจะใส่สองนะครับหลุมนี้นะครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับบ่ลงเลิกครับประมาณเส้นกว่าๆแล้วแล้วก็จะเอาน้ำมามาลดแล้วครับพี่น้องลดน้ำแล้วก็จะหาฟางมามาปิดไว้ครับพี่น้องครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพี่น้อง ปลูกไปเรื่อยๆครับ หาเม็ดหกเม็ดก็ใส่ไปเลยครับบ่เป็นหยัง เพื่อเพิ่นบ่เกิดนะครับแต่ถ้าเกิดเบิดก็ดีครับพี่น้อง นะครับ ถ้าเพิ่นเกิดเบิดก็ดีครับ เดี๋ยวผมก็จะหดน้ำแล้วก็หาฟางมา ปิดไว้นะครับพี่น้องครับนะครับ เบิดแล้วครับพี่น้องครับนี่ ถั่วฝักยาวนะครับผมก็จะใส่หลายจังหน่อยครับสำหรับหลุมนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่า ถ้าจะไปปลูกอีกหลุมหนึ่งมันก็จะบ่พอครับพี่น้องก็จะใส่หนึ่งสองสามสี่ใส่แปด แปดเมล็ดนะครับสำหรับหลุมนี้ กันที่ไปปลูกอีกอันหนึงก็บ่ได้ครับพี่น้องก็ย่านหน่อยโพดนะกันจะแบ่งสี่นะผมก็เลยปลูก หกตัวนี้ก็แปดครับพี่น้องประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะ หาฟางมาปิดนะครับเอาฟางมาปิดหน้าดินไว้เพื่อที่ว่าจะให้เพิ่น ซับความชื้นไว้ครับพี่น้อง ซับความชื้นไว้แล้วบัดนี้ก็ จะเอาน้ำมาหดครับ ก็ได้สิบห้าหลุมครับ ใส่หกหกเมล็ดนะครับหกเมล็ดแน่ เจ็ดเมล็ดแน่ปะปนกันไปแล้วครับก็มีแปดพร้อมนะครับ ตัวพุ่มนะครับซื้อมาสิบห้าบาทครับพี่น้องครับ ได้สิบห้าหลุมครับ ก็ถ้าถ้าเกิดว่าเพิ่นเพิ่นติดเบิดนะครับพี่น้องก็ถ้ากินก็กินบ่ทันหรอกครับสิบห้าหลุมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะปลูกนี้แล้วก็จะปลูกแตงกวาต่อนะครับพี่น้องครับ ปลูกแตงกวา ปลูกแตงกวาแล้วแล้วก็ค่อยจะปลูกฟักทองครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็รอติดตามรับชมกันอีกทีนึงครับว่าเพิ่นจะเกิดบ่เกิดจะงามบ่งามครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็จะ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพี่น้องแดดก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้อง ก็จะได้ไปหาเสื้อแขนยาวมาใส่แล้วครับบัดฮ้อนแดดแล้ว ก็จะล้มจักหน่อยครับสำหรับมื้อนี้นะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้น้อยโคกกลางมาโดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับเดี๋ยวผมไปเอาแตงกวามาปลูกครับพี่น้องบัดนี้ปลูกแตงกวาครับ